สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน ID ของทางบ้านนะน้องเจ้าไข่ น้องเจ้าไข่เนี่ยมี 6,244 รูบี้น้องเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเข้า ID น้องนะแล้วก็เปิดกาชากบ ให้หมดเลย รูบี้มีเท่าไหร่เปิดให้หมดเลยพี่อาร์ต <laughs> ทางบ้านส่งเข้าประกวด โอ้โหสุดยอดมากเจ้าไข่ เดี๋ยว rate การ drop นะครับ9ดาว กบแดง9ดาวนะ 1.25% นะครับ ส่วนกบชมพูกบดำกบแดง8ดาวนะ ประมาณ 7.9% นะครับผม แต่ที่อยากได้เยอะๆน่าจะเป็นกบแดง9ดาวนะฮะ โอกาส drop น้อยมาก นี่นะครับเปิดให้หมดเลยนะครับแต่ว่าก่อนไปเปิดนะครับ เดี๋ยวขอไปนับกบของน้องเขาหน่อยนะ ไปดูคลังกบของน้องก่อน กบแดงก่อนนะครับผม กบแดง กดขายหมด กบแดงมี5ตัวนะกบแดงมี5ตัว อันนี้8ดาวนะ กบ8ก่อน กบดำ8ดาวมีกี่ตัวไม่มีครับ0ตัวนะ แล้วก็กบชมพูครับกบ hyper ครับผม มีทั้งหมด16ตัว แจ๋วสวยงามครับ แล้วต่อไปดูกบ9ดาวของน้องเขาหน่อยกบ9ดาวนะฮะ เดี๋ยว กบ9ดาวเอาแต่9ดาวอย่างเงี้ยครับ มีกบแดงตัวเดียวนะฮะ กบแดง9ดาวมีตัวเดียว ให้พี่อาร์ตเปิดให้ 6,200 รูบี้ก็จะแจ่มเลยฮะ ดูสิว่าจะได้กี่ตัวนะน้องเจ้าไข่ ID ของน้องเจ้าไข่นี่ก็ตำนานนะตำนานหลายสมัยอยู่นะ แจ๋วอยู่เนี่ยมืดแสงแม็กเต็มทีมเลยนะโอ้โหเติมดุมาก มาไปเปิดให้ ID ของน้องเจ้าไข่กันสักนิดนึง200 รูบี้นะครับ ต่อการเปิด1ครั้ง แล้วก็มี 6,244 รูบี้เนี่ยเปิดได้ทั้งหมด31รอบ โคตรโหดเปิดหมดเกลี้ยงเลย <laughs> ยัด จัดไปดูรอบแรกนะฮะ มา กบ9ดาวจงมาวัยรุ่น เอาละครับผมรอบแรกนะฮะ ID ของน้องเจ้าไข่นะครับผม มา เฮ้ยกบดำออกครับกบดำน้องไม่มีสักตัวนี่ตัวแรก <laughs> ที่พี่เปิดให้นะ เอามา กบแดงครับผม ก็เรียกว่ากบดำ2กบแดง1นะแต่ไม่ใช่9ดาวอันนี้8ดาวนะฮะเดี๋ยวผมจะรันไปเรื่อยเลยนะครับผม ไปเว้ย มา เหมือนว่ามันเป็นแบบแยกธาตุออกมาแล้วด้วยนะฮะ เนี่ยกบแดง ใส่สายพลังอะไรอย่างเงี้ยกบดำใส่สายไหวพริบอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายัดไม่ตรงสายค่อยไปรีเอานะครับ20บี้ ลุยกันต่อจะหากบ9ดาวอ่ะ9ดาวมาหน่อยนะ ยังครับ เฮ้ยกบชมพูครับกบ hyper มานะฮะ เฮ้ยโอ้โหเท่ว่ะ กบชมพูครับมีถือใส่สายว่องไวนะนี้ แล้ว9ดาวฉันหายไปไหนเนี่ย9ดาว มาหน่อยมาหน่อย ไปต่อครับ8ดาวมารัวๆแน่เลย ลุย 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 แดงเยอะเหลือเกินรอบนี้ ไปกันต่อฮะ รัวๆลุยๆไปเลย มา มา โอ้อันนี้ได้แบบว่ากบชมพูรุ่นเก่านะยัดธาตุอะไรก็ได้อันเนี้ยดีอันเนี้ยดีไม่ต้องแบบไปเสียรูบี้ลีนะ อันนี้แจ๋วอยู่ ไปกันต่อนะฮะ9ดาว9ดาวมันออกยากว่ะ ยังไม่ออกเลยนะครับ9ดาวอ่ะ แต่กบชมพูกบดำกบแดงออกเยอะนะรัวๆมารัวๆแต่9ดาวฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้นี่ hyper หมดเลยครับหน้าแบบนี้เท่มาก เท่สุดๆไปต่อ9ดาว9ดาว <laughs> ดาวไปไหนวะ น้องเจ้าไข่กุมขมับแล้วเนี่ย พี่อาร์ตเปิดไปจะ 2,000 รูบี้แล้วเนี่ย9ดาวยังไม่โผล่เลยฮะ9ดาว นี่มาแล้วครับผม9ดาวตัวแรกนะที่ผมเปิดอันนี้แบบถือแบบสายพลังนะสายพลัง จัดไป9ดาวโผล่แล้ววัยรุ่น1ตัว1ตัว ไปต่อ มา9ดาวมาอีก ยังฮะ ไปต่อเรื่อยๆครับผม9ดาวอยู่ไหน9ดาว โอ้โหไม่ออกออกยากออกเย็นนะฮะ9ดาวอ่ะ ไปต่อครับผม เฮ้ยมาแล้วครับ9ดาวตัวที่2ครับผม โอ้ไหวพริบไหวพริบ ไหวพริบนะ9ดาวถือแบบสายไหวพริบนะ กบแดง9ดาวฮะ ลุยกันต่อครับเปิดให้หมดแม็กเลยครับผม โอ้รอบนี้แบบแดงเกลี้ยงเลยแดง3ตัวนะ ไปกันต่อครับผม มา โอ้โห9ดาวไปไหนวะ9ดาว มา อันนี้ได้กบรุ่นเก่านะครับไม่มีถืออะไรนะยัดธาตุไหนยัดอันไหนก็ได้นะ ยัดสายไหนก็ได้ว่างั้นเนี่ย นี่ไม่มีถือพวกสายพลังสายว่องไวสายไหวพริบอะไรประมาณนี้ กบแบบนี้ดีผมชอบ ไปต่อ9ดาวมาเนี่ย9ดาว มาอีกแล้วครับ9ดาวตัวที่3ที่พี่อาร์ตเปิดให้นะฮะ9ดาว9ดาวมาแล้วล่ะ อันนี้9ดาวสายไหวพริบนะ ใส่ตรงสายไม่ตรงสายไปรีเอานะน้องเจ้าไข่ ลุย มา ไม่ออกครับ9ดาว มา ยังครับผม ไร้วี่แววมาก9ดาวของฉัน9ดาวไปไหน9ดาวยังครับผม รูบี้มันลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ลุยต่อ ออกยากออกเย็นนะ เพิ่งจะเปิดได้3ตัวเองใช่ไหมเนี่ย9ดาวเรา เฮ้ยออกยากไปเปล่า ออกยากครับออกยากมากเลยอ่ะ โอ้โห น้องเอ้ย9ดาว9ดาวไปไหน โอ้โห ดำแดงชมพูมากระจายแต่9ดาวแดงไปไหนแล้ว9ดาวมาดิ9ดาว โอ้ย ยังครับยังไม่มา รูบี้จะหมดแล้วเนี่ยจาก 6,000 กว่าบี้เนี่ย โอ้ย เหลือ800บี้ครับได้อีก4รอบนะครับผม9ดาวมาดิ โอ้โหเกลือจัดแล้วผม9ดาวไร้วี่แววมากฮะ โซโล่โซโล่โอ้โห เจ้าไข่เอ้ย รูบี้444ครับ ตอง4ต้องมาล่ะ มา โอ้ยชมพูออก3ดอก ชมพู โอ้ไหวพริบหมดเลยด้วยอันนี้เขาเรียกว่าตองนะตองไหวพริบชมพูนะครับผม และดอกสุดท้ายนะครับ ไป โอ้มันลึกกึ๋ย9ดาวจงมา เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย มันมา6ลูกวะ เมื่อกี้มัน6ลูกนะ แต่มา3ลูกบอลมี6ลูกนะแต่มาแค่3อันนี้กบดำ3ครับ โอ้หมดแล้วน้องเอ้ย เกลี้ยงแล้วรูบี้ ให้พี่อาร์ตเปิด9ดาวมา3ตัวครับผม โอ้โหเกลือจัดๆเลยนะครับผม โอ้โหเดี๋ยว ขอเข้าไปส่องหน่อยนะฮะ ดู9ดาวก่อนเลยดู9ดาวก่อนเลยวัยรุ่น มา เอ้ย มันไม่ลงมาเรียงรายวะ เฮ้ยผมแล้วงงเว้ย มันเป็นกบแยกประเภทใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ลองงงนะ1ธรรมดา อย่างนี้ปะ อ๋อต้องคลิกจากพวกนี้ด้วยใช่ปะ โอ้ต้องคลิกพวกนี้ด้วยมันถึงขึ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้ของน้องเขามีเยอะนะ โอ้ผมคิดว่ามีตัวเดียวนะตอนแรก ถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ย อันนี้อย่างงี้มีตัวเดียว อ๋อมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ครับ อ๋อ แล้วน้องเขามีกี่ตัวเนี่ย มี8ตัวแต่ที่ผมเปิดได้แค่3ตัวเองนะ แสดงว่าเดิมน้องเขามีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะ อู้เยอะอยู่เยอะอยู่ น้องเขามีเดิมอยู่เยอะอยู่นี่เอง ตรงเลยติ๊กแบบนี้นะฮะ โอ้แสดงว่าตอนแรกผมก็ติ๊กผิดอะเด็ก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วัยรุ่นได้มา3ตัวเอง9ดาว แล้วกบดำล่ะ ดูกบแดงก่อนก็ได้อะกบแดง ตอนแรกผมติ๊กแบบนี้นะเช็คกบแดงมีแบบนี้เลยนะ ลองดูธรรมดาดิ ก็เยอะขึ้นนะเยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่ถ้าติ๊กแบบนี้ เฮ้ยมันรวมตัวนั่นไปด้วย <laughs> มันรวมตัวอื่นไปด้วยเอาเป็นว่า เอาอย่างนี้ด้วยอย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมุติว่า เราเอากบดำติ๊กแบบนี้8ตัวจาก0นะอันนี้แบบไม่มีธาตุนะครับ แล้วถ้าสมมุติติ๊กแบบนี้มันก็จะเป็นพวก Ranger มาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เอามันเอา Ranger มาด้วยครับ แต่ก็เยอะอยู่นะของน้องเขาก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ สุดยอดเลยครับผม อย่างนี้ก็มาหมดเลยเนี่ย โอ้ยบานตะเทือกเลยครับกบชมพู เยอะจัดประหลัดบอก สุดยอด โอ้โห ติ๊กแบบนี้ล่ะ25ตัวนะครับ อันนี้แบบว่ายัดตัวอะไรก็ได้นะ สุดยอดมาก กบแดง เปิดให้น้องได้3ตัวเอง นี่นะครับ drop rate การ drop นะ 1.25% เองอ่ะ แต่ก็ถือว่าออกยากอยู่นะ ออกยากอยู่ ดูดิ โอ้โห ออก3ตัวครับ 6,200 รูบี้เมื่อกี้นะฮะ โหดจัดประหลัดบอก น้องเจ้าไข่นะน้องเจ้าคุณน้องเจ้าไข่นี่ นี่นะครับ ตึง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 นะครับนี่เพิ่งหล่นมาจากตำนานแล้วเนี่ยน้อง โหดมากโหดมาก ก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวขอรีวิว ID น้องเจ้าไข่กันสักนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผม เข้าไปดูอุปกรณ์เกียร์เลยดีกว่า ตัวน่าจะโหดแล้วเห็นแม็กอยู่หลายตัวแต่ดูเกียร์ก่อนอยากดูเกียร์นะล่ม90ล่ม10อันพระเจ้า <laughs> โคตรโหด โอ้โหดิเกียร์7ช่องหน้าเยอะมากเลยนะ โอ้เยอะไปปะเนี่ย โอ้เยอะเกินเยอะเกินพระเจ้าเยอะจัดเลยครับผม โอ้เยอะเกินไปแล้ว โอ้ เยอะมากเลยนะฮะ อันนี้แค่ช่องหน้านะ โอ้โหแบบเยอะจนแบบไม่กล้านับว่ามีกี่ชิ้นอะ ดูช่องกลางเนี่ยดูช่องกลางบ้าง มา อุ้ยชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับผม ใน ID ผมมีแค่2ชิ้นเองอะอยู่นี่5แล้วนะฮะ หัวเสือ บ้านเลยอุ้ย แล้วก็ห่วงยางครับ โล่ โอ้ใบมะเดื่อฮะ โอ้ถุงมือทอครับผม สุดยอด โอ้เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยครับผม ID นี้ ตึงไปดูช่องท้ายนะ รวมดาราเกียร์7อะไรวะเนี่ยเยอะมาก เยอะมากครับผม เอาหมดแล้ว รู้สึกช่องหน้าจะเยอะเกินไปนะ <laughs> ช่องหน้าเยอะมาก ช่องกลางกับช่องท้ายนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่แต่ไม่เยอะสู้ช่องหน้านั่นเองโอ้โหช่องหน้าเยอะจัดเลยฮะ โอ้ช่องกลางก็เยอะอยู่นะเนี่ย เยอะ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 อยู่ครับ ช่องกลางก็เยอะอยู่ แต่ช่องหลังไม่ค่อยเยอะนะ แต่ดูช่องหน้าดิแบบว่า ร่ม10 อันน่ะ เยอะจัดประหลัดบอกครับผม โอ้แจ๋วแจ๋วไอ้น้อง สุดยอดเลยเจ้าคุณเจ้าไข่นะครับผม มหาเทพเลยครับผม เดี๋ยว ดูทีมน้องดิ ดูพี่แสงมืดหน่อย ขอส่องแสงมืดหน่อยนะครับผม นี่รวมมันแต่แสงมืดเลยแล้วกัน เอาละ มา 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ตัวแม็กอะ โอ้แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วครับผม โอ้โห สุดยอด ของจริงนี่ตำนานหลายสมัยนะไอดีเนี่ย ยอดมาก ขอให้น้องเจ้าไข่เป็นตำนานหลายๆสมัยเลยแล้วกันนะครับ ตัวพร้อมมากเกียร์พร้อมมากเลยนะ วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย